พอมากลับ
บ้านจุกเอ็มออกมาเนี่ย เต๋า เต๋า
เอาไว้เกาะกำบัง
เบิ่ง บ่กลับ เบิ่งนั่น เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
บ่ บอกเต๋า
นั่น นั่น นั่น
เต๋า จุกเอ็มออกมาเนี่ย เต๋า
ปี 63 ครับ มาแล้ว เสียนอ เสียนอ เบิดแล้ว เบิดแล้ว เบิดแล้ว
ครับพี่บ่
มาแล้ว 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 เออ
หมออีนาครับ หมออีนา เบิดแล้ว เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
ถอยไป
โอ้ย ใครแน่ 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 เออ ช่วยอยู่ ช่วยอยู่
ใครอยู่หรอก ไปตาตั้งแต่เกิด
ผมปลายตาลแล้วครับ เพิ่นว่าปลายตาลน้อยครับ ทีละเด้อ
เอาตัวนี้ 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 เอาใกล้ๆ อยู่เด้อ โอ้ย เห็นคำไม่เห็นสีคักเลยว่ะ
แจ๋ว แจ๋วครับ แจ๋ว สุดยอดเลยครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ บั้งนี่ของแท้ครับ ของแท้
ไปนั่งบนโดกาด้วย
สามแล้ว
วัดโพธิ์ศรีครับ สุดยอดครับ แน่นอนครับ โอ้ แถม แถม มายังแถม
มองเปียกมองแห้งเนาะ
หลายเถียด หลายเถียด
โอ้ เดี๋ยวก็
ฐาน 4 ฐาน 5 ฐาน 3
แจ๋ว
โยกบ่ได้หัน โยกบ่ได้หัน คืนนี้ได้ป่ะนี่
เมื่อไรล่ะ
เอ้ย มีให้หลุด